เฮ้ย
เป็นยับที่หนักจริงๆ
ยา
โอ้ย ดีมากไอ้หนู บุกจนมันหลุดจากท่าเตรียมพร้อมแล้วรัวมาต่อไปเลยอย่าให้มันโต้กลับได้นะ
บ้าจริงมันเริ่มไล่เราแล้วโอสมะสะบัดมาคุโนจิให้หลุด เอาไปตั้งตัวใหม่เดี๋ยวนี้
โดนแล้วโดนแล้ว
ได้ได้ผลด้วย เฮ้ย
โ
เฮ้ย
รีบล็อกมันให้เจ้าโง่พลาดจนได้
อย่าอย่าแน่แน่
ระวังมันจะฮุกขวา
เสร็จเราละ
ย่า โอ้ย
อ๋อ
หลบลงต่ำ นี่แหละผลของการฝึกหนัก
ทีนี้ตาเราบ้างละ
อะอะไรกันเนี่ย
เบี่ยงตัวหลบเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ตัวใหญ่แบบนั้นเบี่ยงตัวหลบทัน
โอ้โห ฮุกได้ยอดมาก ระดับเดียวกับหมัดฮุกของคุณทาคามุระเลย เฮ้ย
โอ้โห เสียงหมัดไม่ธรรมดาเลยถ้าเราพลาดโดนอัปเปอร์ของมันจะต้องเสร็จแน่ แถมมันยังหลบฮุกซ้ายเราได้
คราวนี้เล็งที่ลำตัว เฮ้ยเฮ้ย